ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
2 บาทครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับโตรถดีบายพาสชลบุรีนะคะวันนี้นะคะส่งมอบรถ MG นะคะให้กับคุณปั๊มนะคะสวัสดีค่ะคุณปั๊มค่ะทำงานอะไรอยู่คะ
ทำงานบริษัทคาโอครับ
เงินเดือนเท่าไหร่คะ
เงินเดือนอยู่ประมาณ19,000 20,000ครับ
วันนี้ออกรถคนเดียวไหม
ครับผม
ออกคนเดียวนะลูกค้าอายุงานกี่ปีแล้วคะ
8 เดือนครับ
อายุงาน8 เดือนนะคะลูกค้าออกคนเดียวนะลูกค้าเจอโตรถดีได้ยังไงคะ
ขี่รถผ่านมาเจอครับ
ผ่านมาเจอก็เลยแวะมานะคะก็เลยเจอรถแล้วก็ตัดสินใจเซ็นเลยใช่ไหมวันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
2 บาทครับผม
การบริการของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคครับให้บริการดีครับ ตอบคำถามได้ทุกคำถามครับผม
นะ อันนี้เป็นการยืนยันจากลูกค้าเลยนะคะไม่ขาดทุนเราขายให้นะคะลูกค้าจัดได้ไม่เต็มหรอกแต่ว่าถ้าเราไม่ขาดทุนเราก็ขายให้นะคะลูกค้านะ ใครที่กำลังสนใจรถมือสองนะคะสภาพดีๆนะรถบ้านแท้ๆนะติดต่อเราได้เลยที่โตรถดีบายพาสชลบุรีค่ะฝากไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ